สวัสดีครับพบกับผม Fenrirwolfen และวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ
Kiyochii เช่นเดิมครับผม
Dead Space 3 นะครับ หลังจากที่เราได้ปลดปล่อยเต่าขนองไปแล้ว เราก็จะทำการสำรวจยานลำนี้ต่อเพื่อที่จะหาวิธีซ่อมมันนะครับ
เออ yeah
Scavenger bot waiting at bench อ้าว เต่าขนองกลับมาแล้ว
what
<laughs> ไหนเต่าขนองได้อะไรมา เต่าขนองกลับมาพร้อมกับ Tungsten Semiconductor Scrap Metal อ๋อ มันจะค้นหา resource ให้ โอเค ขอบคุณมาก
ใช่
เต่าขนองนายน่ารักจังเลย ไปกันเถอะ อ้าว ใช้ได้อีกเหรอ
ของผมไม่ได้ปล่อย อ๋อ หมายถึงเออใช่ใช้ได้มันกลับมามันก็ใช้ได้ไง
มันกลับมาแล้วนี่ กูไปก่อนแล้วกัน
Come on bitches <laughs> ผมเห็นคุณมูนวอล์กอยู่กับที่
น่ารักจังเลย วู้ฮู้ ทุกท่านก็คงรู้กันนะครับว่าผมเกลียดแมลงมาก แต่นี่มันยิ่งกว่าความน่ากลัวของแมลงเข้าไปอีกนะครับ
ก็แค่เห็บหรือหมัดหรือ something
มันเป็นสับเซตที่กูไม่อยากจะยุ่งเลยแหละ มึงนอนอยู่บนนั้นอ่ะ เดี๋ยวมึงก็ลุกขึ้นมาเชื่อกู ไม่รู้กว่า เหยียบแม่ง You can't do shit on me bro คำพูดนี้พิมพ์ริพายใช้บ่อย ไอ้ให้กูกดน้ำก่อน
โอ้โอ้โห
อานาอานา อ้าวศพหายไปไหน อ๋อมันลุกขึ้นเดินได้อีกรอบไม่น่าใช่มั้ง
ใช่ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้
อะไร เราขอกดน้ำกินก่อนนะครับ เอ๊ะนี่ไม่ใช่น้ำนี่หว่า เอ๊ะใช่หรือเปล่าวะ
หึไหน
หน้าตาเหมือนซองบุหรี่ นี่ไงมีช่องกดน้ำด้วย
กูไม่ทราบเหมือนกันว่ะ
หยอดเหรียญแล้วก็สอดธนบัตร สมัยนี้ยังใช้ธนบัตรกันอยู่อีกเหรอ เอ้ย
มึงรู้ได้ไงว่าเป็นธนบัตร
ก็คุณก็ดูป้ายที่มันเขียนอยู่สิครับ
เออ insert coin เออว่ะ เออว่ะ
สมัยนี้มันควรใช้ชงชิปบัตรนู่นนี่นั่นอะไรกันแล้วดิ
แต่ผมว่ามันไม่น่าใช่ ช่างแม่งเหอะ ไปเหอะ <laughs> อ้าว แล้วก็หยุดให้กู
กูแค่อยากจะกินเป๊ปซี่ หรือเอสก็ได้ถ้าเกิดจะเอาถูกๆหรือเปล่า
มาเร็ว
นี่คืออะไร Terra Nova Tram Service
activated
เรียกรถ เหรอ Yes always อู้ เอ้ยกระตุก
Warning. Tram collision detected.
Warning Tram collision
Please report to cradle operations to remove the obstruction.
ต้องไปแก้อะไรสักอย่างที่ทำให้ล้อติด
Guys, something's blocking the tram system.
Something's blocking the tram system แล้วอะไรเลื้อย
Cradle op should be nearby.
ตามกูมาเนี่ย
You can see the tracks from there.
ไปต่อเลโก้กัน
Thanks, Buckle. I'll check it out.
โอเค I'll check it out ต้องเป็นกูตลอดแหละ คนอื่นจะ check it out ไม่ได้ มีแต่กูเท่านั้นแหละ
<laughs> กูไง
Hello
วันนี้
เอ๊ะ Fuck you and your mother.
เนี่ยเดี๋ยวมึงก็เจอระโยมาเตอร์
Oh no! It's a mother! เอ๊ะทำไงเดีย
แดกมันเด็
ต้องยิงตรงไหนอะมันตายยังอะ
ตายละ I think so.
น่ากลัวชิบหาย สวัสดี นายชื่ออะไร
มันเป็น
ทำไมนายพงกหัวให้เรารัวๆอย่างนั้นล่ะ
ตัวเมียเปล่าวะ
เออว่ามันเป็นตัวเมียนี่ว่ามันเป็นคุณแม่ เราจะไม่คุยกับนายต่อแล้วกัน เพราะนายน่ากลัวเกินไป
แค่นี้น่ากลัวอะไรวะ
เราไม่กีดกันใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเผอิญว่านายน่ากลัวเกินไปนิดนึง
ทำไมทำไม connection interrupt โลโลฟะ
ขอโทษครับ เพราะมัน
เขาคอมมึง
เพราะไอตัวเมื่อกี้
เขาคอมมึง
เฮ้ย Fuck this shit. อุ้ย
โอ้ yeah
What the fuck นี่เราจะมีโชว์อะไรกันหรือเปล่า
นิดหน่อย
Hey, Commander. You there?
แต่ผมไม่ให้คุณโชว์
นี่ Commander ที่นั่นหรือเปล่าครับ
Okay. I see the problem now.
ฉันเห็นปัญหา แล้ว
Someone left a bunch of cargo on the tracks.
Can you clear it?
I should be able to.
มี
I'll get to that shuttle in aft section one way or another.
อะไรนะ
มาเก็บ
มีคาโก้ขวางทางอยู่ตรงกลางทาง
มาเก็บ นี่
โอเคอะไร
ก่อน
Artifact หรือ Text log อุ้ย อะไรอะ Compact Directed Ejection Field I must grab it.
โอ้ fuck อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดมันนะเดี๋ยวผมเข้าเบนซ์แป๊บ
That Drop the base. เอาไปใส่เบนช์ก่อนได้ไหม ขอใส่เบนช์ก่อนนะ และนี่คืออะไร นี่คือ play เป็น
เล่นไปแล้วเมื่อกี้ไง
เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ยัดของเข้าไปเรียบร้อย แล้วเราก็ไปเก็บ ของที่เราโยนไปเมื่อกี้ ลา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  ก็คือกูต้องไปกดไอ้ข้างบนนั้นใช่ไหม
มึงนี่แหละต้องมากด <laughs> มึงนี่แหละต้องมากดนี่
อะ กูกดไอ้เมื่อกี้ไปแล้วนี่ อ๋อยัง
เนี่ยเล่นไป หน้าที่ของคุณคือต่อเลโก้ ผมจะปกป้องคุณเอง
What the fuck? เชี่ยยังไงวะ อ๋อโอเค กูเก่งมากเลยต่อไม่เข้าเลย เอ้า ไม่ใช่เห็นเลย คือมีวิธีดูไหมวะ
ต่อให้ได้ศัตรูมาเรื่อยๆ คือกูไม่เคยต่อจนมอนหมด
อีอะไรเนี่ย
ด้านนี้แหละต่อดิ
มีเฮียอะไรดิ้นดิ้นอยู่ตรงกลางด้วย เออ
เฮ้อ
แล้วมันจะทำอะไรกูไหม โอเคมัน
Warning. Cargo fault in Bay 4. Containment breach detected.
Containment breach
Biological anomalies are present.
ใช่
Please use caution.
เออตามเก็บของซะ
มันคือไอตัวหาเมื่อกี้ที่ติดไป
Obstruction cleared. Resuming normal tram operations.
โอ้
What? No! Don't do that shit on me! Thank you.
Behind you.
I hear it, but I cannot turn around and fight it. อ่า อาน่า ไอสัตว์ค้างอีกแล้ว โอ้ย รำคาญอี
เปลี่ยนเข้าใหม่เลยครับ
ไม่ตัง
<laughs>
นี่ขนาดกูเคลียร์แรมทั้งเครื่องเพื่อมาเล่น Dead Space แล้วเลย เอง โดนประตูหนีบไปซะมึงฮ่าฮ่า แต่กูก็ต้องเปิดอยู่ดี
อะไรของแม่งวะ
เอามันไปแล้ว กู ไปติดต่อคุณเบนซ์กัน ยัดของเข้าไปได้ไหม ไม่มีของเลย
เออว่ะ
โอเคมันมีหลายชั้น Sale
เอ้ากดผิดแม่ง
no อ่ะสรุปว่ากูขายไอ้ med pack แล้วได้ somatic gel กลับมาเหรอ
หึ
โอเค มีลิฟต์ด้วย ไปละ
What?
That's the way อ๋อฮะอ๋อฮะ
I like it. อ่าฮะอ่าฮะ
นี่คือปุ่มอะไร ใน
Fuck you.
ลิฟต์มันมีความจำเป็นเยอะแยะขนาดที่ต้องมีปุ่มนู่นนี่นั่นเลย อุ้ย ไม่ ไม่
ลิฟต์ตก
กูกด C ไม่ติดเลย ทำไงวะ
อ้าตาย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 
No No ตายพ่อมึง I refuse to die here เออ เป็นลิฟต์ตกที่เบาจัง
พอลิฟต์
โนว่าโนว่า
นึกถึงลิฟต์ตกแล้วนึกผมนึกถึงอนิเมะเรื่องหนึ่ง
เรื่อง
ถ้าบอกเรื่องมันจะเป็นการ นั่นไหมวะเรื่องอนา
Tucker Edwards,
เตอร์
can you come to Cradle Ops, please? I need your help with some incoming cryoboxes.
โอเค ผมจำได้
Hey, Tuck.
เอ้ยทัก
You there?
มันอยู่นั่นไหม
Oh, screw off, Sam. My job was flying your asses over here, not wiping them once we arrived. You're a lazy prick, Tucker.
โอเค
You know that, right? I come from a long line.
มีคนขอให้ช่วยงานแต่ไม่ยอมช่วย
Hey guys, if you're running low on ammo, don't forget your kinesis module.
บลาบลา
Here, I found this recording when I was stuck on Titan Station.
So อุ้ย Who are you?
Okay, whoever sees this, listen up.
ใครเห็นไอ้นี่ฟังนะ
You can use kinesis to pull blades off dead ones and shoot it back at them.
หึ อะไรหรือ
Watch. Watch.
โอเค
I've stayed alive 3 hours using this trick.
กูอยู่มา3 ชั่วโมงได้เพราะ
You see?
พลัง kinesis ที่ดึง
Just shoot it back at them.
มีด จาก part ต่าง ของสัตว์ประหลาด ไม่คือมันติว kinesis กูมาหลายหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอวะ ยังต้องมีวิดีโอมาย้ำอีกเหรอ โอ้ย I am Isaac Clarke and you are blocking my way.
รอ
Get up. Thank you.
Sorry.
No, I'm not forgiving you. So let's go over here. กูรู้ว่าพวกมึง อยากจะฆ่ากูเต็มทนแล้ว แต่ขอโทษ กูมีเกมที่จะต้องเล่นให้จบ โอเค
<laughs> เหมือนมันไม่โอเคว่ะ
เออ ที่นี่มัน ห้องที่เราปล่อยเต่าขนองมาหรือเปล่า
คล้ายๆกัน หรือว่าใช่วะ ไม่รู้
ว่าน่าจะใช่นะ เห็นอะไรลอยไป
เก็บของก่อนชึบ
แล้วกูจะปีนยังไง
ไม่ต้องเกะเอ้ยไม่ต้องปีน
อ๋อกูลงล่าง โอเค
ยังเก็บไม่หมดเลย ไปซะแล้ว
ไหน
อ่ะมีของเต็มปืนเบย
โอเคเก็บละ
นู่นอีกกล่องหนึ่งอึ๊บ
มึงก็โยนไปข้างล่างก็ได้
อ่ะโยน ไปแล้ว
Thank you. Oh no! I see him. กูว่าแล้วว่ามึงจะต้องออกมาเพื่อฆ่ากู มึงช่างน่ารักอะไรขนาดนี้ แล้วกูก็เกมค้างอีกเคย
เฮ้ย
อี
Oh, shit!
ค้างบ่อยไปแล้วนะตอนนี้
This one's regenerating!
อ้าวกูจะปีนขึ้นบันไดขึ้นไปกัน
How are you going to kill it?
I'm not!
อ้าว I'm not กูก็บาย Get away from me. Oh fuck. เอ้ยเนี่ย
Go let's go
เอ้าคุณฆ่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ฆ่ามันฆ่าไม่ได้
หรือมันสลบเฉยๆ
ไปไปไป
I'm going. ไอ้
บัก
หน้าสิวหน้าขวานแบบนี้ ฮะ ก็ทางนี้นี่หว่า โอเค Come on. Open the door. ไม่คุยกับเบนช์แล้ว Oh no! It's the second one!
ไป
อ้าวตายแล้วนี่
ไม่ตาย
อ๋อ มัน regenerate มัน regenerate
ไปที่แป้นเครื่องแล้วกด go go go
Which one? Oh, this one. Okay. คือปืนคุณแรงขนาดนี้เลยใช่ไหมนะ ซ้ายของกู
โอ้โหเฮีย
ไป กูมีพลังสายฟ้าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ผมยิงแล้วมัน ปล่อยนี่ด้วยอะคือแล้วเขาเรียกว่าอะไรวะที่ทำให้ช้า
อ๋อ Kinesis เอ้ย มัม แล้ว คือเรากูขึ้นยังไงอะ
รอใจเย็น
The tram will arrive shortly.
อ๋อโอเค
Please stand by.
แต่บายพร้อมข้างหลัง เอ้ย
ครับ
เต็มหูเบย
Get up.
Hello Trap. เอ้ย
Please get up. <laughs>
It's not my fault.
God, I hate those things.
I hate everything.
เออ กูเกลียดเหมือนกันอะ
Okay, I made it to the tram.
กูขึ้นแทรมมาได้แล้ว
ฮะ
Looks like it stops at the mid and aft station.
The aft station's where the shuttle is parked.
And what about mid station?
จอด ที่ มิดกับ แอฟ
Well, that would be the conning tower. Hey, now this is interesting. Records indicate a number of useful tools and salvage were signed out from storage there by a Lieutenant Tucker Edwards. Could be worth a look.
ทำไมยามมันสั่นๆอยู่โอ้
Thanks. If I check it out, I'll let you know.
เงี้ย
Isaac out.
So where are we going?
Now arriving, Conning Tower.
Conning Tower. แล้วเราก็จะหยุดกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> Like Favorite Share และชอบแล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อไว้พบกันใหม่กับผม Fenrirwolfen และ
Kiyochii ครับผม
วันนี้ก็
ค้างอีกแล้ว
Dead Space 3 โอเค ขอตัวกันแล้วครับ บาย
บาย